ไม่อยู่โอ้อยู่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 ฮะท่านผู้ชมอยู่ตัวนี้สวยครับตามกัด นี่โดนอีกแล้ว ตึงตึงมือตึงตึงมือท่านผู้ชมตึงตึงมือ ตูนกัด ตัวนี้ โอ้โดนไหมเนี่ย โดนไหมฮะท่านผู้ชมโดนไหม โดนไหมโดนไหม ใสสวยครับตัวนี้ นะฮะไอ้ปล้อง JR หมายโล่งๆมีแหนเล็กน้อย
ตีแล้วก็เกร็งข้อมือรอได้เลยฮะ นี่กัดใกล้ๆ <laughs> ก็เล็กเกิน กัดใกล้ๆเลยครับจังหวะยกขึ้น <laughs>
โอ้โดนไหมเนี่ย โดนไหมฮะท่านผู้ชมโดนไหม โดนไหมโดนไหม ใสสวยครับตัวนี้ ว้าวว้าว โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ มีห้าครับมีห้าครับ มีห้าครับ โอ้ท่านผู้ชม <laughs> ไซส์ฮะไซส์เฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่ห้าได้ครับโอ้โหแม่เจ้า ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ ปลาซิวโน นี่โดนฮะท่านผู้ชมไอ้ปล้อง ไซส์ใหญ่ไหมฮะเอ้ยตัวนี้ไซส์สวย <laughs> สาวซิว เออ เออ โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็รุด โอ้ ไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชมกับพิมพ์สีดำไอ้ปล้อง JR นะฮะ สุดยอดฝากด้วยนะฮะท่านผู้ชม เออโดนโดนกัดไกลๆครับท่านผู้ชมเอ้ย ครับ ตัวนี้ไซส์สวยฮะท่านผู้ชม นี่ โอ้ตัวนี้ไซส์สวย สีเขียวฮะ ไม่ไหวจะถ่ายรูปแล้ว สงสัยต้องร้อยพวงนะท่านผู้ชม โดนนะฮะโดนนะฮะอืม นี่ ไซส์ใหญ่ด้วยฮะ ไซส์ใหญ่ด้วยฮะตัวนี้ นี่ กัดปลายางไอ้ปล้องเหมือนเดิมฮะ อืม อืม ใหญ่ครับตัวนี้ ปลายาง ไอ้ปล้องเหมือนเดิมครับใส่หัวจิกขนาดสิบกรัมนะฮะหัวโง่ๆเดี๋ยวครับดูไซส์ครับ ไซส์ใหญ่มากฮะท่านผู้ชม ตัวนี้ ตาบอดข้างหนึ่งครับ เราจะปล่อยขึ้นนะฮะ เราไปถ่ายรูปก่อน ฝากด้วยครับ ปล่อยครับปล่อย ไม่ไหวจะถ่ายรูปแล้ว ตึงๆฮะตัวนี้ท่านผู้ชม ตึงๆตัวนี้ท่านผู้ชม อืม ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใสสวยอ่ะ อย่างใหญ่ฮะ สี่ห้าแล้วครับตัวนี้ ขนาดครับตึงๆ ยิ่งใหญ่ถ่ายรูปอีก ถ่ายรูปปล่อยเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชม ปล่อยฮะ ตัวนี้ใสสวยมากฮะ ใสสวยฮะ ตัวนี้ใสสวยมากฮะ ใสสวยฮะ ได้ตามตามมานานนะครับตามมา เจอตัวใหญ่เข้าไปเงียบกริบเลยครับ ไม่อยู่โอ้อยู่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 ฮะท่านผู้ชมอยู่ตัวนี้สวยครับตามกัด นี่โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วฮะโดนอีกแล้ว ปอง เจ อาร์ ฮะอืม นะฮะท่านผู้ชม ไหนจะถ่ายคลิปนะฮะ อืม ปอง เจ อาร์ นะฮะ ใส่หัวจิกสิบกรัมกองโง่ โดนทุกไม้ครับ โดนอีกแล้วฮะ โดนอีกแล้ว กับพิมพ์นะครับ ไอ้ป่อง เจ อาร์ นี่ ใสสวยฮะตัวนี้ นะครับ กัดจนขี้เกียจจะถ่ายรูปแล้วครับ สักรูปมา โอเคฮะ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชม ป่อง เจ อาร์ นะครับ กองโง่ๆแค่ผ่านหน้าก็กัดนะครับท่านผู้ชม สุดยอดฝากไว้ด้วย ตึงตึงมือตึงตึงมือท่านผู้ชมตึง ตึงมือไซส์สวยฮะ มีไซส์ใหญ่ฮะท่านผู้ชม สวยสวย อืม อืม โดนอีกแล้ว สีเขียวเหมือนเดิมครับทองเหลือง สวย เราจะปล่อยเหมือนเดิมฮะ ถ่ายรูป ปล่อย โดนท่านผู้ชมโดน โดนครับแปดสือ ใส่เลยครับ ยก อืม ปลายางไอ้ปล้องนะฮะท่านผู้ชม กองโง่ๆหมายโล่งๆโดนแน่นอนครับ ถ่ายรูปแล้วปล่อย ปล่อยขึ้นนะครับท่านผู้ชม ปองเจียเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชม กองโง่หมายโล่งๆมีตัวเป็นโดน นี่โดนท่านผู้ชมโดน โดนนะครับ กองโง่หมายโล่งๆปลาแบส เรียบร้อย ปองเจียครับ ไซส์เล็ก ปองเจียครับท่านผู้ชม หมายน้ำโล่งๆกองโง่ๆครับใส่หัวจิโดนทุกตัวครับ เรียบร้อยโดนท่านผู้ชมโดน แบดครับเอ้ยติดติดติด ไอ้ป้องครับท่านผู้ชมไอ้ป้องครับโดนอีกแล้วครับนี่ กองโง่ อ่าลุด เอาละฮะ คน สิบกว่าคนนะครับ กัดอยู่คนเดียว ไม่รู้กี่แต้มนะฮะท่านผู้ชม แค่นั้นเนี่ย กัด ห้าเซนนะครับใส่หัวจิกขนาดสิบกรัมนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยคืนนะครับ ปล่อยคืนนะครับ จนปวดแขนครับท่านผู้ชมกับปลายางพิมพ์ไอ้ปล้อง JR นะครับ ห้าเซนนะครับน้ำหนัก ห้ากรัม เอาไว้ปล่อยคืนเหมือนเดิมนะครับ ได้ก็ปล่อยเหมือนเดิมครับไม่เคยเอากลับเลยครับ แบนเพราะว่าไม่มีคนกิน นอกจากจะมีคนสั่งเอาไปฝากเขานะครับ โอเคครับปล่อยคืนครับ